สองราศีระวังโดนหลอกให้เสียเงินมีคนจ้องหาผลประโยชน์จากคุณอยู่คือราศีไหนจะใช้คุณหรือเปล่าไปเช็กดูการเงินกับหมอแจมดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะราศีกุมการเงินมีคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์จากคุณอยู่ด้วยคําพูดที่สวยหรูอย่าหลงกลราศีพิจิกการเงินระวัถูกจูงใจให้เสียเงินแบบไม่สมควรพยายามตามไม่ทัน เช็คดวงการเงินทั้ง12ราศีได้ที่ Facebook เด็ดดวงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะหรือแทานเดืองก็รับมือที่ทันดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวงเช็คดวงแม่นๆกับเมอร์จมดวงเด็ดเด็ดดวงมีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรักการงานการเงินสุขภาพในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง10คำถามเพียง199บาทเท่านั้นรู้ทันดวงก็รับมือได้ทันการันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวงสนใจแอดไลน์สแกน QR Code คตบนหน้าจอได้เลยค่ะหรือโทร0809979665 ศูนย์แป6ศูนย์เกาเก้าเจ็ดเก้าหกหกห้า